โอ้ยลูกกู
โอ้ย พุ่งแล้วพุ่งแล้วพุ่งแล้วแล้ว
เออ
บ่ให้
กำลังอ่ะยกก้นยกดากกำลังอยากกล้าไป
อันนี้อ่ะ เบิ่งดู อ่ะวันจูจี้ วันจูจี้ อ่ะวันจูจี้เนี่ยเร็ว
หนู หนูหันหน้าหาปลาแล้วลูก
อ่ะวันจูจี้ยิ้มหวานด้วย จุ๊บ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  ปะปะปะ
<laughs>
หนึ่งจังหนึ่งจัง
อะไรคะ อะไรคะ
หนึ่ง
ลูกไปหากินพอด
อ่ะหนึ่งจังจำ นี่ลูก
ถ้าอยู่บ้านก็สิเป็นป้าแจ๋วเนาะวิดีโอคอลมา
ขี้แตก
ขี้แตกแล้วอารมณ์ดีเลยนะคะ
ขี้แตกให้แม่เมียนฮะ เอาคือบ่ได้ยินบ่นี่ จะปิดเสียงบ่ โอ้ยมันได้แต่งตัวเนาะ
เออบ่เห็นมันจะเกิด
หนูชอบแบบนี้ไงป้าอ้าละละละ ยิ้มหวาน หวานตื้อ ตี
อืม
หายอย่าหายเด้อป้าป้าอย่าหายเด้อ
ให้แปดเที่ยละจ้า
อืม
อืม หายแปดเดือนแล้วมูน่าสงสารป้าเจียวจัง
เนี่ยสงสารป้าแจ๋วจังเลย
กับลูกเขาเนาะเขาก็คิดฮอดลูกเขาเนาะ
อะไรคะ อะไรคะ
มือแรกคือจะมาเอาไปนอนน้ำเลยเนาะ อัน อันจ้างยายจอยมาทำความสะอาดเอาแน่ของเจ้าน่ะ อันที่นอนเอาไปซักเอาไปซักเบิดโลด
มันอันนี้อยู่
ถูถูพื้นเพราะมันมันอันนั้น เปิดออกกันนะ พวกอันยุ่งพวกอีหยังนั่นเปิดอัน
บ้านเปิดอะไรอย่างเดียว
ถูพร้อมเพราะว่าอยู่หันถูซุมือเด้ยายต่อยถูซุมือเด้อยู่หันน่ะ คันมีเด็กหน่อยนั่น ให้เราไปถูให้ซุมือโลดยายจอยนั่น
อ่าได้ตีเส้นป้าแล้ว
อยู่ตีใจ
อ่ะบัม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 
ฮะ
ตามมันไหน
<laughs> เอา
<laughs>
จ้ะ อืม
หือ
อารมณ์ดี หูคักว่ะเป็นผู้จะพูดก็ได้
อืม
เฮ้ย
อ่ะ
มีการ
ตาตีบๆเนี่ย อ่ะดึงตาเหมือนแม่ไหม หางตาหนูตกไหมดึงไหม ตาขานะ ถ้าปวดขี่กับสิตื่นทึกกาวแล้วนี่เขาจะเอามาเจาะพนัง
เอ้ย
เสียงดัง
มาเขาลูกเอ้ย
<laughs> มาตลกเอ้ย
เอางานยังเกิดหลายเหมือนไหม
มีมีงานอันมีกิ๊กดูวันที่สอง
วันที่สอง
ตะอี
เอ๋จุดจ่วย
เจ้าเอง ทำป่าเลยป้าเอ็นป่าเร็ว ป้า ป้าแล้วเร็วป้า
เกิดป่าลูกเกิดป่าเนี่ยป้าจ๋า
อืมอืม
ป้าจ๋า ป้าจ๋า
โอ้ย
อืม
เนี่ย
อืม
อัน เจ๊อ้วนจุดร้องเพลงเด้อ
อ่ะ ว่าเราเป็นเราเราลองเพลงมวนอยู่บ่
ของพากันมาวิ่งเวียกมา ของพากันมาเวียกมาสิอันพันร้องเพลงมาสั่น
โอ้ยคนก็สิเบิ่งดีพวกผมตัว เขาบอกว่าให้ป้าเจ้าก็ลุงเคน ขึ้นร้องเพลงมาสั่น อ่ะเต้นโชว์หน่อยตึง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 ตะลึงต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 ึง
ติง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  อัลบัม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 
ตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึง โยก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  ตะเอ๋
เพิ่นพากันไปแสงเหมือนสาวประเจียว
นี่โชว์พุงเลย
เบิ่งคลิปอัน อันเบิ่งคลิปอันอันเดียนอันบอกเรื่องแม่แม่นะ
อืม แม่ แม่เทพ แม่เทพ แม่เทพ
อืม
แม่เทพ แม่
ขอโทษ
แม่ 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 แม่เทพ แม่ แม่ แม่เทพ แม่ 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 แม่
เรื่องไหนกับถ่ายคลิปไหน ข้าว
แม่ไหนเร็ว แม่
จ้า
แม่
น้อยจ๋า นาริตา
เอาหอมเบื่อปะเจ้ากัน เอา แม่เร็วแม่ <laughs>
อืม
แม่ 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 แม่เทพ แม่ เป็นป่าได้เร็วป้า ป้าจ๋า คือประทายคลิปสินะ
อืม เพิ่นพากันไปไสนั่น
เอารถไปเขาศูนย์
โอ้เห็นเพิ่นไลฟ์สดมื้อเช้ามันเด้งขึ้น
หน้าเขาแห้งสด ให้ปอจะมาถ่ายคลิปเด้อหน้าขอเด้อ
โอ้ยสวยอยู่ มันบ่สวยไปกว่านี้แล้วล่ะมันบ่ขี้ร้ายไปกว่านี้แล้ว
อะปะป้าจ๊ะ ป้าจ๋าคิดถึงหนูว่า ถามเนี่ยป้าป้าให้ได้เทื่อแล้ว
นั่นนะ ใช้สิบ่ขึ้นฮอดบ่ติเหรอ
แม่แม่เอิญแม่เร็วแม่ <laughs> แม่
นาริตาหันมาหาป้าด้วย
อ่ะอ่ะเต้นโชว์เต้นโชว์เต้นโชว์ตึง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 แต่แต่ตึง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 
อื้อหือ
ตึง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  ตึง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 
เฮ็ดคือจั่งเพิ่นบ่ได้ห่างเรือนห่างบ้านนี่เด้ป้าแจ๋ว อยู่ไสก็คือจั่งอยู่เรือนเจ้าของนี่แหละบ่เป็นหยัง
จะไปไหนจะมาอ้อนไปไหนเนี่ย เธอจะไปไหนเธอมาอ้อนฉันทำไมเนี่ย อะไร หืม
จ้าเอ๋คุยกับป้าก่อนจ้า
เบื้องอัน
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม
ตัว บ่ทันได้ประกอบ
เออ
ไม่ใช่ปอแล้วมาแหย่นอนอยู่ห้องอันเก็บของได้เดิน
แน่นอน
ก็เลย
นี่นะคะเป็นตู้เสื้อผ้าเก่า แต่วันนี้จะเคลียร์นะคะ
จึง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 
ยิ้ม
แม่ แม่เทพ แม่เทพจ๋า แม่เทพจ๋า แม่เทพแม่